มากเลยนะคะกับน้องๆนะคะ จากวงเสริมมิตรนะคะ จากโรงเรียนบ้านฉางกาญจนานุกูลวิทยานะคะ ได้แนะนำตัวกันไปหรือยังยังยังไม่มีโอกาสเนาะกลัวไม่ทันเวลาใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเปิดโอกาสให้น้องได้แนะนำตัวเล็กน้อยกับกรรมการนะคะ
สวัสดีครับ ผมเจตนักร้องนำวงเสริมมิตรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนโมนะคะ เป็นนักร้องนำหญิงค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อโบตันนะครับ เป็นมือกลองครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อโฟครับ เล่นกีตาร์ครับ
สวัสดีครับ ชื่อไตเติ้ลครับเล่นเบส
สวัสดีครับผมชื่อออร์แกนครับผมเป็นมือคีย์บอร์ดสุดหล่อ
สวัสดีครับ ชื่อแบงค์ครับ เป็นมือกีตาร์ครับ
อันไหนคืออันไหนชุดหล่อนะ
จะรออยู่นู่น
อ๋อเอาทางนี้เหรออ๋อโอเค พอดีอะไรนะคะพอดีอะไรนะคะ
พอดีวงเราบ้ายอนิดนึงค่ะ
พี่เชื่อ พี่อยากเห็นท่าเมื่อกี้ใหม่อ่ะท่าที่ลงไป
ลิซ่า again นะคะเชิญค่ะ
ท่าลิซ่าเหรออันนั้นคือท่าลิซ่าใช่ไหมขอขอแบบ replay อีกรอบได้ไหม
ลิเลียมากเลยเมื่อกี้
จัดไปค่ะ
พี่สุดหล่อเล่นให้พี่หน่อย
เฮ้ยไม่เอาได้ยังไงเขาชงมาขนาดนี้แล้วนะ
โอ้ อ่ะถ้างั้นตอบเอาข้างล่างเขาเรียกร้องมา
เอ้ยเขาเรียกเรา
เราต้องขอเสียงดังๆหน่อยเพราะว่าว่าวงนี้มา
ขอเสียงให้พี่บอสหน่อยแล้ว
ไม่ได้แล้วดูเสียงดิ
ขอข้างล่าง ขอข้างล่าง
ข้างล่าง
อ่ะเดี๋ยวชงให้ก็ได้
อ่ะมา
นี่ไง เอาไปทั้งคู่เลยไปจบเอากินเวลานิดนึงนะคะ เดี๋ยว
ลำบาก
ค่าเช่า
เรา
นิดนึง
ด่า
ขออนุญาต entertain เล็กน้อยนะคะอยากเห็น
ไปค่ะ
เมื่อกี้เห็นไม่ชัดอยู่ตรงนู้นไง วิ่งมาดูไม่ทัน
เออเดี๋ยวให้สอนนะคะ เป็นครูเจตนะคะ วันนี้อ่ะ เชิญจ้า
ยังไงมันยังไง
นอนก่อนนอนก่อนอ่ะ
นอนนอนอ่ะนอน
อ่ะนอนอย่างแรกนอนนอน
อ่ะนอน
อ่ะนอน
เอียงขาข้างหนึ่งเอียงขา
ยังไง
เอียงขาเออ
อ่ะโอเค
one two three ไป
อ่ะโอเคขอบคุณน้องๆมากเลยนะคะสำหรับท่าลิซ่าแบล็คพิงค์หรือเปล่า
ตำนานนะ
มันจะเป็นตำนานที่โรบินสันไลฟ์สไตล์บ้านฉางนะคะ โอเค วันนี้เราก็.